สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนอั๋น ภูวนาทให้สัมภาษณ์ล่าสุดเราชุดที่แตงโมใส่ในคลิปคนละชุดกับบนเรือจากกรณีที่วันที่หนึ่งมิถุนายนรายการข่าวจบคนไม่จบดำเนินรายการโดยอั๋น ภูวนาทและแขกคำผกาได้มีการพูดคุยถึงคดีแตงโมโดยในช่วงหนึ่งคุณอั๋นได้เล่าถึงบางแจ๊กเกี่ยวกับข้อมูลที่กู้มาได้จากโทรศัพท์แตงโมซึ่งเจ้าตัวได้เห็นบางคลิปด้วยตาตัวเองคลิปนั้นมีการถ่ายไว้สามทุ่มกว่าๆตอนที่จริงๆแล้วตอนนั้นแตงโมควรที่จะอยู่บนเรือแต่ในคลิปนั้นแตงโมอยู่ที่โรงแรมกับใครก็ไม่รู้ไม่ได้อยู่คนเดียวคลิปนั้นมีคนถ่ายแตงโมด้วยมือถือของแตงโมคลิปนี้มันระบุเวลาว่าลบในคืนนั้นถ้าตามข่าวก็คือลบหลังจากตกเรือใครก็ไม่รู้ที่ถือโทรศัพท์เครื่องนี้ไว้ลบล่าสุดอั๋น ภูวนาทได้มาเปิดใจพร้อมกับเล่าข้อมูลเพิ่มเติมว่าวันที่เห็นคลิปแตงโมอยู่ที่โรงแรมนั้นชุดที่แตงโมใส่เป็นคนละชุดกับที่อยู่บนเรือซึ่งเป็นชุดที่คิดว่าไม่สามารถใส่ออกไปข้างนอกได้ตนจำดีเทลไม่ได้แต่เป็นสีอ่อนลักษณะเป็นสายเดี่ยวแบบผ้าซาตินพริ้วๆยืนยันไม่ใช่ชุดโป๊เปลือยแต่เป็นชุดที่ใส่ไปข้างนอกไม่ได้ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ออนไลน์ขอบคุณครับ